สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้เราจะพามาดูกันนะครับว่าตัว CPU ของคอมพิวเตอร์ของเราที่เราใช้ปัจจุบัน เราสามารถทำการลงตัว Windows สิบเอ็ด หรือว่าอัปเกรดเป็นจาก Windows สิบ เป็น Windows สิบเอ็ด ได้หรือเปล่านะครับ โดยที่สำหรับใครที่กำลังใช้ในส่วนของ CPU ไม่ว่าจะเป็น AMD หรือว่าตัว Intel นะครับ เราสามารถมาทำการตรวจสอบได้ว่าคอมพิวเตอร์ของเรานั้น สามารถอัปเกรดหรือลงเป็น Windows สิบเอ็ด ได้หรือเปล่า จริงๆ Microsoft เองเขาก็มีในส่วนของซอฟต์แวร์ที่เป็นในส่วนของ Health Check เพื่อให้เพื่อนๆทำการเช็คตรวจสอบคอมพิวเตอร์ปัจจุบันนะครับ แต่วันนี้เราจะพามาดูกันว่าแล้ว CPU ของเรานะครับว่ามี CPU ตัวไหนบ้างที่ Support กับตัว Windows สิบเอ็ด เราก็จะพามาดูในส่วนของ CPU ของ AMD ก่อนนะครับ ในบทความนี้มันจะเป็นบทความของ Microsoft เองที่ทำการประกาศออกมาว่า Windows สิบเอ็ด Support AMD Processor นะครับ ในส่วนนี้ก็ไล่ลงมาหาดู CPU ของเพื่อนๆว่าเป็น Ryzen สาม ห้า เจ็ด นะครับ หรือ เก้า นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเช็คดูรุ่น CPU ต่างๆ ได้นะครับว่าตัวถ้ามีอยู่ใน list ตัวนี้ก็แปลว่าคอมเพื่อนๆสามารถลงตัว Windows สิบเอ็ด ได้ ถามว่าแล้วดูยังไงนะครับ ก็คลิกขวาที่ Task Manager นะครับ Task Manager จากนั้นให้เลื่อนไปในส่วนของที่เป็นของ Performance มันจะมีรุ่น CPU ของเราบอกอยู่ว่าตอนนี้เพื่อนๆทำการใช้ CPU ของอะไรอยู่นะครับ พอดีผมใช้ Intel ผมก็จะมาดูในหน้าของตัว Intel เอง ในหน้า Intel เอง Microsoft ก็จะประกาศว่า มีตัว Core ไอ สาม ไอ ห้า หรือ ไอ เจ็ด หรือว่าตัวไหนนะครับทำการ Support หรือเปล่า ผมก็แค่ดูรุ่น CPU ของผมนะครับ ในส่วนนี้อาทิเช่นของผมตอนนี้ใช้ ไอ เจ็ด อยู่ที่เป็น แปดห้าห้าศูนย์ ยู ผมก็ทำการกด Ctrl F แล้วก็ search คำว่า แปดห้าศูนย์ ยู อ่า ปรากฏว่าตัวเนี้ยก็ search เจอ ก็แปลว่าคอมพิวเตอร์ของผมสามารถอัปเกรดเป็นตัว Windows สิบเอ็ด ได้ แต่ก็ต้องอยู่ดูที่ TPM กับตัว UEFI ด้วยว่า Support ด้วยหรือเปล่านะครับ ในส่วนนี้มันก็จะเป็นหน้าใน list ของตัว CPU ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Intel หรือว่าตัว AMD นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เนี่ยว่ามี CPU ของเอ่อตัวไหนทำการ Support ตัว Windows สิบเอ็ด บ้าง แล้วก็คำถามที่ถามกันมาเยอะนะครับว่าตัว Windows สิบ ถ้าเราใช้อยู่ปัจจุบันเราสามารถอัปเกรดเป็นตัว Windows สิบเอ็ด ได้หรือเปล่า ก็ทาง Microsoft เองก็ประกาศไว้อยู่ในหน้าเว็บอยู่แล้ว ว่าเราสามารถทำการอัปเกรดจาก Windows สิบ ไปเป็น Windows สิบเอ็ด ได้ประมาณช่วงต้นปี สองห้าหกห้า ก็คือต้นปีหน้านะครับ ถามว่าอัปเกรดฟรีไหมก็อัปเกรดฟรีนะครับ มันจะมีช่วงเวลาของการอัปเกรดอยู่ว่าคุณสามารถอัปเกรดได้ช่วงนี้ถึงช่วงนี้เท่านั้น ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมเตรียมความพร้อมในการ อัปเกรดจาก Windows สิบ ไปเป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ ในส่วนนี้แล้วถามว่าตัว Windows สิบเอ็ด นั้น จะทำการ วาง จะจัดจำหน่ายเมื่อไหร่นะครับ ก็ ถ้าจัดจำหน่ายก็ก็คงที่ Microsoft บอกก็คือประมาณช่วงปลายปีนี้ก็คือจะเริ่มมีการวาง ให้ขายตัว Windows สิบเอ็ด เรียบร้อย แต่ถามว่า จะอัปเกรดได้เมื่อไหร่ก็คือคงเป็นต้นปีหน้านะครับ ในส่วนนี้ก็ตามที่ Microsoft เขาเขียน แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ก็คือจริงๆสำหรับใครที่ใช้ตัว Windows สิบ ที่เป็นตัว license จริงๆอยู่แล้ว ที่เป็นในส่วนของ license ที่เราซื้อตามพวกร้าน ร้าน ไอ ที ต่างๆนะครับ ราคามันก็จะไม่ต่างกันมากนะครับสำหรับตัว Windows สิบ กับตัว Windows สิบเอ็ด แต่ถ้าใครซื้อตัว Windows สิบ มาอยู่แล้วก็รอทำการอัปเกรด ฟรีนะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมมาด้วยว่าอัปเกรดฟรีแต่ได้แค่บางช่วงเวลาเท่านั้นที่ Microsoft ปล่อยให้ทำการอัปเกรดนะครับ ก็วันนี้เป็นก็เป็นบทความง่ายๆเนาะก็เอาไว้ดูตัว ไลเอ่อตัว processor ของตัว AMD หรือตัว Intel นะครับ ในส่วนนี้ก็เพื่อนๆก็เข้ามาดูกันได้แบบ manual ละกันนะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ